ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเต๋าจากช่องได้พิซีนั่นเองนะครับผมอื้อซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า thunder n e t นั่นเองนะครับหรือว่า mc thunder นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าผมนั้นไม่ได้มาอัดคลิปรีวิวเซิร์ฟนะผมจะมาอัดคลิปแกล้งคนในเซิร์ฟเวอร์ thunder นั่นเองนะครับผมนะก็ชดเชยที่ผมไม่ได้ไลฟ์สตรีมให้นะครับผมก็เลยเอาคลิปนี้แหละนะครับผมเป็นการชดเชยให้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับเรานั้นจะทําการมาแก้คคนนนใ MLG ะร มินิเกม MLG รัานนี้นะครับผมเป็นมินิเกมที่ต้องวัดความสามารถและฝีมือของตัวเองในการที่แบบตีแรกคิดกันนะนะครับผมนะให้ตกนะครับเพื่อที่จะได้ของไม่สิ <c oughs> เพื่อที่จะได้ชัยชนะไปนั่นเองนะครับผมนะแต่ในการที่เราตีตกปุ๊บเราจะต้องไปทุบเตียงคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมนะ <c oughs> แต่ในวันนี้อัอนนี้คือเป็น MLG รัาแบบว่าไม่มีน็อกแบกนะครับก็คือเอาไม้สติกไปตีธรรมดานะแต <c oughs> ่ผมอ่ะเป็นไม้สติกพิเศษนี่นะครับผม <c oughs> ดูพอผมกดเลขห้าไปปุ๊บ ไม้สติ๊กนกแบกห้าครับผมไม้สติกนกแบกห้าไม่เป็นไรอุ้ยไม่ไหวเลยว่ะแป๊บนึงนะไม่ไหวเลยผมได้ทำการขอ OP Admin นะครับผมเพื่อมาเกียนในคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนี่เองนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะครับว่าเขานนั้จะหัวร้อนหรือไม่นะครับผมแต่เขาจะวางโอเคมามาดูกันดีกว่าเฮ้ย Ừ! Ừ! อืมอืมโหแค่แค่คนนี้เอาไม้สติธรรมดาตีก็น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย <ผม S 1> เออเออน่าจะตายแล้วมั้งครับไม่ต้องแบบว่าไปเกลียนเขาก็ได้มันน้งอุ้ยดูถูกเขาไม่ได้เลยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย <S <S โอ้โหใหม่ก้อนอะไรกันครับตกไปตกไปไน้องชายตกไปไน้องชายไม่เราเอาเตียงเราเอาเตียงทำไมอ๋อเออเขาจุดเลยนะครับผมผมยังไม่ได้เกียนสำหรับคนนี้เลยนะอ่ะเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้จีจีครับผม บายบายครับผมคนแรกก็ชิวๆนะ <Huh? S 1> คนแรกก็ชิวๆนะครับผม,มคนต่อไปนะครับผมจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอยากแตกว่ะเอออยากแตกว่ะอยากแพ้ออ <c oughs> ใครชนะได้เดี๋ยวมีของให้อใครชนะได้เดี๋ยวมีของให้นะครับผมเอ,อมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า ใครจะดูเอลมาหาผมหรือใครจะชนะผมบ้างนะครับผมนะผมว่านะไม่มีใครที่จะชนะผมได้หรอกนะจริงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีผู้กล้าโอ้ไม่ต้องดูแลนะครับผมฝุ่มมาได้แล้วเฮ้ยคนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะชนะเขาได้หรือเปล่าปึ๊บพี่เต่าพี่เต่าอะไรพี่เต่าอะไรพี่เต่าอะไรพี่เต๋าอะไรพี่เต่าพี่เต๋าเหรอพี่เต๋าเหรอพี่เต๋าเหรอโอ้ยเขาไปไปก็ตีเตียงนี่ อะไรพี่เต๋ออะไรกากว่ะเออสกิลปากก่อนนะครับผมสกิลเพย์ไม่มีสกิลปากเป็นหนึ่งนะครับผมกากว่ะดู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 โอ้ยรองรองเร็ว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 ดูดิครับผมโอ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ขาฉลาดนะเขาฉลาดว่ะนี่เป็นเนื้อเรากดหมาสติ๊กก่อนอืมอะไรเฮ้ยเขาเขาเขาอะไรมา อะไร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  OMG ตีก่อนตีก่อนคือแบบเขาคงแบบว่าเฮ้ยพี่เต่าแม่งเกียนว่ะไม่ใช่นะครับผมมาดีดูดีฝีมือพี่ก็มีนะครับผมไม่ใช่แบบว่าพี่เอาแต่เกียนอย่างเดียวนะครับฝีมือพี่ก็มีเห็นปะดูดีครับดู ดูดิครับดูฟีมือพี่ก็มีนะดอยังมดเลมาวะายนาได้เดี๋ยวมีของให้เออไม่มีขายนาผมได้แน่นอนนะผมเพราะว่าไม่ต้องติ๊กในตำนานไงเร่ายังไงยังไงยังไงชนะชนะได้ก็เท่ากับก้อนอุ้ยเขาตกเียง แสได้ก็เท่ากับกอดมาดิกบมาดิครับมาดิครับเออจุบจ๊บจุบจ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บปึ๊บปึ๊บป๊บเป็นไงนครับผมมาเถอเอเป็นไงครับผมเอ้โอยผมบอกเลยว่ามันมีมันแน่นอนนะไม่มีเราอะมีแต่มันนะครับผม,มก็เหมือนกุ้งอะครับใช่พอเปิดสมองมาก็มีแต่มันเกี <_ co op> ย่ยวอะไรวะเฮ้ยเขาต่อสูงอ ouais. ะผมกลัวแพ้แล้วเนี่ย ผมกลัวเพลแล้วเนี่ยผมกลัวแพลแล้วผมกลัวแพลแล้วผมกลัวฟักผมกลัวเพกลผมกลัวเพลแล้วเนี่ยโอ้ดไปครับผมมาเดี๋ยวผมจะเล่นแบบดีๆสักตาน่ยนะครับผมนะเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าฝีมือผมก็มีปุ้ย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 เป็นคนแรกแล้วเนี่ยที่ตีเตียงผมแตกนะครับผมมีเตียงเอาวะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าผมเป็นคนไม่ดีฮเดี๋ยวรูดูมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะชนะด้วยฝีมือของตัวเองหรือเปล่านะครับผมนะโอเคที่ผมมาเกียนนะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วไงว่าผมนั้นพอมีฝีมือนะครับผมนะในการเล่นด้วยนั่นเองนะครับก็ไม่ได้เป็นสองรองใครอะครับอชิบหายแล้ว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  อือมาออเฮ้ยเขาไม่ตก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 ันาบนีของใหอือไม่มีชันาบ้านนอนหไอ้าไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยผมแพ้ผมแพ้วอเตอร์วอเตอร์ฟ้าผมแพ้อืมอายเลิฟอยูอ้ไม่ไม่มีของ มีแต่ใจเอาไปเลยไม่มีของให้ด้วยมีแต่ใจเอาไปเลยก็ไปแล้วรักนะอุ้ยเขาบอกรักนะเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอร่อยนิดนึงนะผมเสกไม้สติ๊กในตำนานก่อนอุ้ยอะไรันโบอะไรทะลุฟอกตีทะลุป๊อกอะไรเขาบอกเออไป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 อะไรอะไรอะไรเกินไม่เกินแค่ไม่เต็ม ไม่เกินแค่ไม่เต็มไม่เกินไม่เกินผมไปแล้วผมผมต้องตีเตียงก่อนนะเดี๋ยวโดนหาว่าแบบปั๊มคิวอะไรเงี้ยคือแบบนนดิ่งแบบไม่อยากจะปั๊มคิวใครนะมาแ้กคิดดีกว่ามาแ้วคิดดีกว่าผมพูดเลยว่าผลแรกคิดอะ่ะผมชนะอยู่แล้วอ,อน็อกแบ็กผมตั้งพันวาน็อกแบ็ก<อ>ไม่จริงนะไม่จริงนะอ,อ,อ,อุ้ยอุ้ยชุบวอู้อู้ื้มาดูก็มาดูก็มาดู มาดูเอ้ยผมว่านะผมควรที่จะเกรียนเกรียนเรียนคือแบบไม่มีใครชนะผมได้เลยนะครับถ้าสมมติทุกคนอยากชนะผมได้นะครับทุกคนต้องลองเข้ามาเล่นดูนะครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะถ้าสมมติมาเจอผมนี่ก็ยิ่งซปเปอร์มันเลยนะผมบอกเลยอืมอุ้ยยิ่งซปเปอร์มันเลยนั่นเองนะครับผมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงครับผมแรกฮิตโทก็แพ้ผมอครับอื้อ อืออุ๊ยอุ๊ยผมลืมลืมลืมไงลืมตัวว่าเราจะต้องต่อบล็อกกันนะครับผมนะอือเอแตกเฉยเลยอืออุยอุ้ยอุ๊ยอุ้ยอุยได้ว่ะได้อยู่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 เมื่อกี้ผมได้มากเลยอ่ะเกะเก่าว่ะเขาเกะก่าว่ะเขาเกะก่าว่ะ อะไรมาฟงมาฟัดมาฟงมาฟาดโชว์ฟาดฟดโชว์เหรอฟาดโชว์เหรอฟาดโชว์เหรอครับฮะฟาดโชว์มจีมีมีใครโ,ดโดหโดหแบบโหดมั้งไหมโหดโหดไหมอะแบบโนหนึงในเซิร์ฟเนี้ยแบบโนหนึงในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยคือแบบไม่มีใครน่าจะไม่มีใครโหดโหดว่าผมแล้วแหละไม่มีใครโหดผมแล้วดูนะครับผมถ้าสมมติคนโหดแบบผมก็น่าจะเป็นแบบว่า ต้องเป็นพวกเป็นเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับใช่อ้อุ้ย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 อ้ยอุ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 ้ยอง้ยอุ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 ้ยอผ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหุ้ยอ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 ุ้่ะุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่้ยอค้ยอุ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 ้นคุ้ยอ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 ุ้ อัที่แบบว่าโหดๆนะครับผมลองไปเจอเขาได้ดูนะครับผมในเซิร์ฟนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะอเนี่ยแรกคิดยังไงผมก็ชนะครับนะผมไม่อยากจะแบบว่าแรกคิดจะใครมากครับนะใช่คือแรกคิดยังไงผมก็เนี่ยผมก็ชนะอยู่แล้วไงผมรู้ฝีมือของตัวเองไงเออผมก็เลยมาเกียนนะครับผมใช่อคือแบบต้องให้เขารู้นะครับว่าใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นที่หนึ่งต้องให้เขารู้นะครับใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นที่หนึ่ง ใครเป็นที่หนึ่งโอเคครับผมง่ายจังมีโหดโหดไหมมีโหดโหดไหมยังมีหน้ามาถามเ็าอีกนะยังมีหน้ามาถามเ็าอีกใค,มมอใครชนะได้ผมมียศยศแจกใครชนะได้ผมมียศแจกดีเอลมามดีเอลมาโอเคครับผมนะรู้สึกว่ามีคนดูเอลมานะครับผมนะแก้มืออ้าวแก้มือนะครับผม ดูดีดูดิเขาแก้มือ,อให้ให้เขาแก้มือแล้วกันนะใช่ให้เขาแก้มือแล้วกันนะคบผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอีกฝ่านะครับว่าเขาจะแพ้หรือจะชนะอ,อ,อุ้ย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 ไปไม่ต้องถึงแบบว่ามไม่ต้องไม่ต้อง G เมหนึ่งก็ได้นะจริงๆผมว่าผมก็ชนะนะครับผม <c oughs> ผมว่าผมก็ชนะครับดูดีครับคือแบบโนหนึ่งอ่ะอนี่อ่ะโนนี่อ่ะดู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 เอาไว้ โน่นหนึ่งเขาเล่นกันยังไงก็ดูเอาแล้วกันนะครับผมยังไงยังไงครับผมยังไงยังไงครับดูดูเอาไว้นะครับว่าโน่นหนึ่งเขาเล่นกันยังไงอืมใช่ดูเอาไว้ดูเอาไว้ดูเอาไว้เฮ้ยเออเป็นไงครับผมดูเอาไว้ดูเอาไว้ว่าโน่นหนึ่งเขาเล่นกันยังไงโอ้ยโหอมันมันมันเปิดของเพาะวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย ไปไปครับผมผมต่อให้เขาเปิดมาโคด้วยเนี่ยเปิดมาโคเปิดรีดเลยเออผมต่อให้เลยผมไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องใช้หรอกมันเก่งด้วยจิตใจอืไม่ต้องใช้หรอกจริงๆผมพูดเลยว่าไม่ต้องใช้หรอกมันเก่งด้วยจิตใจมาดูเอามาดูเอาอุ้ยมันมันเปิดของมันเปิดของเปิดของหรอเปิดของหรอเปิดของเปิดของหรอ น,นี่ไงนี่ไงนี่ไงเปิดของเปิดของหรอเปิดของหรอเปิดของตายรัวๆตายรัวๆตายรัวๆง่ายจังง่ายจังเขาบอกแล้วว่าเธอปิดดูครับจีจีครับ ก็ใครที่แบบว่าคิดว่าชนะผมได้นะครับผมนะก็สามารถลองมาเล่นกันได้นะครับในเซิร์ฟทันเดอร์นั่นเองนะฮะเออบอกเลยว่าโน1น,นึงคือผม <Huh? S 1> โนสองยังไม่มีนะครับผมนะสามารถจับจองกันได้ใครจะมาโนหนึงกับผมได้วะมเนี่ยจริงนะครับผมเล่นสะขนาดนี้ต่อให้อดินก็ยังเล่นไม่หดเท่าผมอะ่ะจริง,รงเออใส่เกียร์ขนาดนี้บายบายจีจีครับผม โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ s u ั s c ส i b e กกดแชร์กันด้วยละกันนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเจอกันใหม่สตรีมหน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะบ๊ายบายครับบาย How careless we yeah. be all day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.